รามอินทรา
เฮ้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  ลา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  ลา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 อีปัตตนาหิอีปัตตนาหิสรนังปิปีอันโนหิเอ
ยาวๆไป
ย ลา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 สูงเหลือเกิน ลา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 คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
เฮ้ย
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มิ่งนะคะ แต่มิ่งนะคะ
เฮ้ยกูว่านะ
ว่า
มึงไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกมึงร้องไปเลยเชื่อกูถ้ามึงร้องอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
อ่ะ
มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ
เออ ว่ามึงร้องไปเลยไม่เซ็นเซอร์แล้วแหละไอ้เหี้ยอย่างงี้
จริงเหรอ เอางี้ฮะ
ยังไง
คำหยาบเราจะไม่พูด
พูดอะไรแทน
ผีควยดักแทงเราจะไม่พูดนะ
เออ พูดอะไรแทนพูดพูดว่าไงแทน
กระเจียว
<laughs>
เสื้อกล้ามไข่
เออ
จับกระเจียวด้วยความเร็วสูง
เออ
ชักว่าวนั่นเองครับ
กูว่าหนักกว่าเดิมเยอะ
<laughs>